สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลด achievement ผีนักแสดงกันครับ โดย เอ็น พี ซี ตรงนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งตรงข้ามกับที่เราอยู่ครับ เดินตรงไปข้างบนเลี้ยวขวาครับ จากนั้นก็ลงมายาวๆเลยครับ ก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งครับ หนึ่งครั้งครับ โดย เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ แต่ผมปลดไปแล้วครับ ให้คุยสองรอบครับ รอบแรกก็มี เอ็น พี ซี ปรากฏตัวขึ้นมาครับ รอบที่สองเขาจะให้เราเข้าเป็นศิษย์ครับ ต่อมาครับให้เราคุยครั้งที่สองครับ โดยผีนักแสดงก็จะพูดเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงชื่อน้ำจันทร์วิวาครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราก็คุยให้เสร็จเลยครับ ไม่ต้องจำครับ มีโน้ตอยู่บนข้างบนครับ ก็ผมมีวิธีในการทำให้คุณจำโน้ตในระหว่างทดสอบเนื้อหาเพลงด้วยครับ อันนี้ก็คุยไปเรื่อยๆครับ คุยให้เสร็จครับ เมื่อเราคุยเสร็จครับ ให้เรารออีกหนึ่งวันแล้วค่อยกลับเข้ามาในเกมครับ แล้วก็มีการปลดเนื้อโน้ตเพลงอยู่บนโต๊ะครับสองยามครับ อันนี้ก็ผมกดเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาเพลงครับ ต่อมาครับ ครบหนึ่งวันพอดีครับ ก็กลับเข้ามาในเกมอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ผมก็เข้าไปดูเนื้อหาเพลงก่อนครับ จากนั้นก็วิ่งไปหาผีเลยครับ แล้วก็คุยซ้อมปฏิบัติครับ อันนี้ก็คุยไปเรื่อยๆครับ ผีเขาจะรอเนื้อหาอีกรอบหนึ่งก่อนครับ <laughs> นี้ผมมีวิธีอยู่ครับ ง่ายๆครับ อันนี้เนื้อหามันน้ำค้างเหมือนกันครับ ผมจำตัวท้ายไว้ครับ นี่เดี๋ยววิธีการโกงครับ กดสี่เหลี่ยมข้างบนครับ อันนี้ผมยังมึนๆอยู่ครับ กดดูอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วกันครับ ถ้าเรากดเนื้อหาเพลงผิด แล้วคุยอีกรอบเราจะโดนอีกเป็นหนึ่งครับ คือเราโดนให้ไปสู้กับผีครับ อันนี้ก็ผมดูเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ที่เหลือก็ง่ายๆนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ เมื่อกดเสร็จก็ให้คุยครับ อันนี้เป็นที่ผมร้องถูกนะครับ ถ้าร้องถูกจะได้ achievement เขาชันและสายน้ำไหลครับ แต่ถ้าร้องผิดก็จะโดนให้สู้ครับ แล้วก็ได้ achievement ศิษย์โฉดทรยศครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณครับ
小説の志は朽ちることなし。総理世を注がん。来帝よここへ。立ち切る。